นะชัดเจนนะครับก็คือเราไม่ได้รับมาเป็นสปอนเซอร์นะครับอย่าง Miss Grand Thailand เนี่ยที่แกมาเป็นสปอนเซอร์ปีสุดท้ายก็คือปีโกโก้ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าปัญหาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต่อสปอนเซอร์ในปีของน้ำเมื่อปีที่ผ่านมาได้ส่งเอกสารมาผมมีหลักฐานในในในมือถือนะครับยังไม่ได้ลบ chat message ทั้งหมดยังอยู่นะฮะว่าขอราคาเท่าเดิมปีที่แล้วรีบส่งมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมเป็นคนส่งให้ไม่ได้ <coughs> เนื่องจากผมต้องฟังทางด้าน Financial ของบริษัทเพราะว่าบริษัทเราเนี่ยกำลังผลิตหลายอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายกฎหมายค่อนข้างเยอะการที่เราจะต้องรอเงินใครอ่ะข้ามปีอ่ะมันทำให้วินัยทางการเงินของเราอ่ะผิดพลาดถึงแม้เงินมันไม่ได้เยอะนะครับมันไม่ได้แบบอุ้ยสิบล้านร้อยล้านมันแค่แบบนิดเดียวนะฮะล้านสองล้านอะไรเงี้ยมันไม่ได้เยอะแต่เพียงแค่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ เค พี ไอ ในการทำงานของผมเพราะผมเป็นอ่าเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่สุดท้ายผมต้องรับผิดชอบทุกอย่างและถ้าทุกท่านรู้ดีนะว่าการที่เราทำ เค พี ไอ ไม่ผ่านแบบนี้เราจะถูกประเมินต่ำเมื่อเราเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
อันนี้ฟังความสองฝ่ายแต่ฝ่ายผมจะมีหลักฐาน
ค่ะ
ฟังคำพูดคนคนพูดได้ทุกอย่างครับ
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าจริงเท็จเป็นอย่างไรเราไม่ว่ากันแต่ถ้าอยากดูหลักฐานหรือถ้ามั่นใจหรือถ้าผิดพลาดอะไรก็ขอดูได้ในแชทของผมนะแล้วก็ขอดูได้จากเหตุผลของทุกๆคนที่เป็นลูกน้องซึ่งลูกน้องทางนู้นเนี่ยเวลาตามตามเงินแล้วสักพักหนึ่งก็จะออก
อ่า
แล้วก็ต้องเปลี่ยนคนตามใหม่ตามตามแล้วก็จะออก
ค่ะ
นะฮะตามตามแล้วก็จะออกซึ่งทำให้เราทำงานค่อนข้างยากแล้วก็การวางบิลอินวอยทุกอย่างมีหลักฐานบริษัทผมเป็นบริษัท Miss Grand International นะฮะไม่ใช่แบบอยู่ๆเปิดร้านโชห่วยมาขายของจะทำอะไรก็ทำไม่ใช่เพราะว่าหลายๆคนก็เห็นด้วยกับการมีมาตรฐาน
เรื่องนี้ ค่ะ
นะฮะแล้วการที่มาเป็นสปอนเซอร์สิทธิต้องเท่าเทียมกันในในในขณะที่จ่ายเงินเท่ากันถ้าเท่ากันนะฮะแล้วเราก็ให้ layer ชัดเจนนะครับว่ามิสแกรนด์ของเรามีระเบียบวินัยจ่ายมากนั่งข้างหน้าจ่ายมากมีหน้าจ่ายมากขึ้นข้างบนเพราะฉะนั้นชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจ่ายน้อยก็อยู่ข้างหลัง
อือหือ
นะฮะจะมาโวยวายอะไรกันไม่ได้นี่พูดถึงทั่วไปนะฮะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะทำอะไรที่มัน
ค่ะ
overclaim ได้
อืม
นะฮะคุณซื้อผัดกะเพราคุณก็กินผัดกะเพราคุณจะกินสเต็กสตูไม่ได้เด็ดขาด
ดังนั้นปีนี้ยังโคยังสปอนเซอร์แน่นใช่ไหมพี่
แน่นครับไม่มีปัญหาเรื่องการเงินครับบริษัทมั่นคงแล้วก็จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ปีหน้าอย่างเป็นทางการแต่งตัวจะเสร็จเรียบร้อยก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับผู้สนับสนุนที่ใจดีทุกๆท่านที่ติดตามกันมาตลอดเวลาที่ไม่เคยสูญหายไม่ว่าภาวะจะเป็นอย่างไรก็ตาม
แน่
การไปออกรายการเขาบอกว่าเป็นของพี่เป็นเจ้าเดียวที่เขาต้องแบบเสียเงินจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
ยังไงครับพี่
เออผมพูดถึงคนที่พูดแบบนี้แล้วกันนะผมไม่ได้พูดถึงใครนะ
ค่ะ
โอเคครับคนอยู่ในวงการบันเทิงกินกินข้าว
ค่ะ
นะฮะผมว่าคนดูเดี๋ยวนี้ก็ทานข้าวทานข้าวไหมครับ
ทานค่ะ
เออเราไม่ได้ทานหญ้านะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนรู้นะฮะว่าเขาทำอะไรกันอ่าอย่างอย่างน้อยอ่ะหนึ่งในสิ่งที่ผมรู้และเห็นและพยายามช่วยแก้ปัญหาก็คือรายการ Today Show Today Show ไม่ใช่ของผมนะครับอืมของคนที่สนิทกับผม
ค่ะ อืมอืม
นะฮะรู้รู้อยู่แล้วว่าใครไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวจะไปพัวพันกันอีก
ค่ะ
รายการนั้นเขาเขาก็จ่ายตังค์เลยครับผมเห็นแล้วเขาก็เห็นทวงทวงกันอยู่แล้วก็มาถึงผมแล้วผมแล้วเขาก็บอกไม่เอาแล้วก็ทุกเรื่องมันก็มาถึงผมมันจ่ายครับมีหลักฐานเอาเป็นว่าผมอยากให้คนไทยเป็นอย่างนี้ครับทุกคน
อืม
พูดอะไรอ่ะ นึกถึงหลักความจริงจริงๆ
อืม
เพราะว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย พูดกี่ครั้งก็ชัดเจนและความจริงเป็นสิ่งที่ต้องมีหลักฐานอย่าพูดแบบ motivate อย่าพูดแบบโน้มน้าวจิตใจอย่าพูดแบบโลกสวย ด้วยปากเพราะฉะนั้นจะต้องพูดจากหลักความจริงตราบใดก็แล้วแต่เราเห็นประสบการณ์คนในวงการบันเทิงมาเยอะถ้าพูดโกหกชีวิตจะเป็นอย่างไร
อืม
ลองนับดูทั้งมีชีวิตอยู่และไม่มีชีวิตอยู่คนเหล่านั้นใช้ชีวิตอย่างไรต่อไปเพราะว่าหลักฐานมันประจานในสิ่งที่คนพูดเครดิตที่เราเคยร่วมช่วยสร้างไม่ว่าใครก็แล้วแต่มันเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนเพราะฉะนั้นเมื่อคุณอยากจะซื้ออาหารทานมาที่ร้านผมคุณอยากจะซื้ออะไรอ่ะคุณอยากซื้อข้าวผัดเพราะคุณหิวมาผมก็ขายให้คุณกินเสร็จก็จ่ายตังค์ก็เท่านั้นเองครับอย่าบอกว่ากินเสร็จแล้ว คนขายกลายเป็นติดหนี้บุญคุณมันไม่ใช่
อืม
อย่าเรียกบุญคุณเลยครับเราเป็นนักธุรกิจเราไม่ใช่นักเพ้อเพราะฉะนั้นเราพูดชัดเจนว่าซื้อของก็ได้ของแต่เพียงแค่บริษัทผมทนไม่ไหวที่คุณมาซื้ออาหารผมแล้วคุณยังไม่ได้จ่ายตังค์แปะไว้ก่อนนึกว่าอาทิตย์จะจ่ายนึกว่าเดือนจะจ่ายข้ามปีนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ผ่าน qualify บริษัทผมเราก็ยืนยันนะครับว่ารายการโทรทัศน์ถ้าอยากรู้ว่ารายการไหนเก็บตังค์
ค่ะ
ไปดูได้เลยครับ
เออ
นะฮะทุกรายการที่ไปอ่าผมไม่รู้นะครับทุกรายการที่ไปเขาก็ต้องเก็บนี่มันเป็นธุรกิจครับ
ค่ะ
อ่ะฮะแล้วทำไมจะต้องให้ฟรีอะครับมันเป็นธุรกิจแล้วมันก็เป็นธุรกิจจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแอป ซื้อเพราะอยากดังก็ซื้อไม่ว่ากันฮะซื้อก็ซื้อ
เออ
เหรอแล้วรายการวันที่ไปซื้อไหมก็ผมก็ผมก็ไปมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็เท่าไหร่อ่ะ ก็มีอืม
ค่ะค่ะ
มดดำนี่งกมากนะบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวนี้มันขึ้นราคามากทุกคนรู้ว่ามันขายเท่าไหร่พูดได้เลยสามแสนกว่า
โอ้ ค่ะ
อันนี้ราคาเปิดเผย พูดได้มาแป๊บๆพูดได้นะฮะเพราะว่าเขาก็พูดอยู่เนี่ยดังๆผ่านเอเจนซี่
ค่ะ
ฟัง
พี่พี่ณวัฒน์ตั้งแต่ตั้งแต่
พอก่อนไหมฮะ
สัมภาษณ์คุยกันไปคุยกันมาอย่างเงี้ย
เรื่องคุณสมศรีนี่พอก่อนแล้วกันที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเรื่องคุณสมศรีนะฮะ
ได้ ได้คุยได้ได้คุยกับคุณสมศรีหลังบ้านบ้างไหมคะ
ไม่คุยคุยทำไมฮะ
เขาเขามีติดต่อหรือเราแบบ
อ๋อไม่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 ฮะเขาไม่ได้ต่อมา
คือไม่มีโอกาสได้เจอกันเลย
เอ่อไม่ได้ติดต่อมาแล้วก็ไม่คิดจะติดต่อไปนะฮะเพราะว่าเรารู้จักคุณสมศรีมานานนะฮะแล้วเราก็ช่วยคุณสมศรีมาเยอะ ช่วยตั้งแต่โครงการสารพัดโครงการเราช่วยผลักดันทุกอย่างแต่เราคิดว่าเราจะส่งเสริมคนที่การทำงาน
อืม
และการสร้างฐานะรวมถึงการช่วยเหลือบุคคลแต่เราไม่ได้ส่งเสริมให้คนมาเล่าเรื่องชอชิงต้องเลทชอชิงหนักๆเลย
ค่ะ ค่ะ